ก่อนโควิดตรงหน้าร้านเป็นไงบ้างคะ
มานั่งตามนี่เป็นแถวเลยโต๊ะไม่พอชาติชัยใจวิทยากรร้านน้ำเต้าหู้เจ้าเก่าบัวลอยฮ่องกงเปิดขายตั้งแต่ปี
คะก่อนน้ำมัน
12 มาถึงปัจจุบันนี้พ่อแม่ย้ายมาจากกรุงเทพแล้วก็มาตั้งที่นี่ตอนนั้นก็ขายถ้วยหนึ่ง25 ตังค์กับ50 ตังค์วันหนึ่งก็ขายได้100 กว่าบาทเกือบ200ก็ดีใจแล้วสมัยก่อน
ที่ร้านมีเมนูอะไรบ้างครับ
ขายน้ำเต้าหู้ก่อนมาถึงปี 48 มาขายบัวลอยฮ่องกงสูตรนี้มาจากฮ่องกงเลยมีบัวลอยน้ำขิงงาดำแปะกล้วยน้ำขิงแปะกล้วยนมสดเต้าถึงน้ำขิงเต้าถึงนมสดเต้าหวยแล้วก็น้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้ก็มี10 บาทกับ20 บาทแล้วก็30 บาท40 บาทแล้วแต่เขาจะเลือกใส่เครื่องแล้วก็บัวลอยฮ่องกงก็มี20 บาท30 บาท40 บาท50 บาทแล้วใส่ไข่ลวกด้วยก็60 บาท
แล้วเมนูที่แบบคนมาที่ร้านแล้วกินเยอะกันสุดๆเลยต้องเป็นเมนูอะไรคะ
บัวลอยฮ่องกงเย็นกับร้อนแล้วแต่คนชอบกินร้อนกินเย็นมีส่วนประกอบก็เนื้อน้ำใยพุทราแล้วก็คิดตันสาหร่ายขาวลูกเดือยถั่วแดงบำรุงกระดูกขาแปะกล้วยบำรุงสมองเส้นผมรากบัวใส่น้ำลำไย
เวลาทานเราก็จะไปทานกับน้ำแข็งเกล็ดหิมะ
อืม
รสชาติก็จะอร่อยหวานเย็นชื่นใจ
ทำไมต้องเป็นสองฝั่งคะ
สองฝั่งก็คืออันนี้หวานอันนี้จืดเลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเลยไงเดี๋ยวนี้เขาจะไม่กินหวานกันแล้วเลยต้องทำแยก
ก็เลยแยกไปเลยอ๋อจะหวานน้อยก็คือจะตับหวานใส่มานิดนึงแล้วก็ผสมกับจืดอ๋อ
ใช่ มีหวานน้อยหวานกลางหวานมาก
แล้วบัวลอยฮ่องกงนี่ต่างกับบัวลอยของไทยยังไงคะ
บัวลอยไทยก็คือบัวลอยกะทิไงแต่ของคนจีนอย่าบัวลอยฮ่องกงถ้าสมัยก่อนเขาก็เรียกเต้าทึงมีน้ำลำไยน้ำขิงน้ำนมสดแล้วก็มาใส่น้ำเต้าหู้ก็ได้
ค่ะ
สินค้าสามารถเก็บได้กี่วันคะ
เก็บไว้ 2-3 วัน
ก่อนโควิดนี่ตรงหน้าร้านเป็นไงบ้างคะ
โอ้คึกคักเลยบางครั้งตรงนี้มานั่งตามนี่เต็มเลย นักกีฬาแข่งบอลแข่งอะไรอย่างเงี้ยแข่งรถก็เอานี่ออกไงเวลาเก็บแล้วเวลากลางคืนก็มานั่งกินกันนั่งเป็นแถวเลยโต๊ะพวกนี้แหละเนี่ยแหละที่ตั้ง6 ตัวไม่พอ
ก่อนโควิดเนี่ยขายได้ประมาณกี่ถุงคะ
ก็ประมาณ 700-800 ถุง
แล้วพอมีโควิดมาหนักๆอะคะเหลือแบบน้อยสุด
ก็ประมาณ 300-400 ถุง
ก็ลดลงมาเกินครึ่งนะ
ใช่เกินครึ่ง ถ้าบอกว่ากระทบก็กระทบมากอยู่
เคยมีแบบว่าความคิดท้อแท้หรือว่าแบบว่า
ม
เหนื่อยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ีแต่ว่าเรา
ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
สู้เราต้องสู้แล้วก็ อดทนถึงจะมาถึงทุกวันนี้ได้
ร้านนี้ถือว่าเป็นร้านแห่งความภาคภูมิใจเลยไหมคะ
ผู้ภาคภูมิใจเลยต่อจากพ่อแม่มาอีกทีหนึ่ง
แล้วในวันที่ท้อนี่คือแบบเกิดเหตุการณ์อะไรคะเราถึงแบบรู้สึกท้อ
ก็ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยอะลูกค้าไม่มาพอดีมันมีแก๊ปกับแฟนด้ามาแล้วก็มีอันนี้จุนเจือกันไปพ่อแม่สอนมาให้อดทนขยันซื่อสัตย์ต่อลูกค้าของเรานี่นะถ้าซื้อน้ำเต้าหู้ไปเนี่ยละค้างคืนเสียพรุ่งนี้มาบอกได้หรือเปลี่ยนให้เลยที่นี่รับประกันด้วยให้ลูกค้าสบายใจได้
มีอะไรอยากจะบอกผู้ประกอบการเพื่อนร่วมอาชีพอะไรอย่างนี้ไหมคะแบบว่าให้กำลังใจกันนะคะ
ก็ ผู้ประกอบการทุกท่านนะต้อง อดทนไว้ก็ช่วยกันแล้วก็เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปเองถ้าไม่ช่วยกันมันก็เยอะทุกวันต่างคนต่างช่วยกันมันก็ลดน้อยลง
ฝากร้านหน่อยได้ไหมคะ
ชื่อร้าน น้ำเต้าหู้บัวลอยฮ่องกงเจ้าเก่าตั้งอยู่ถนนธานีอยู่ในตัวเมืองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์เปิดประมาณเที่ยงกว่าถึง 3 ทุ่มครึ่งถ้าเลขโทรศัพท์บ้านก็มาสั่ง 044-613-847 เบอร์ส่วนตัวก็มี 0872582874 ก็อยากจะให้ลูกค้ามากันเยอะๆรับรองว่าดีแน่นอนน้ำเต้าหู้บัวลอยฮ่องกงเจ้าเก่าการันตีความอร่อยด้วย52 ปีถ้าสนใจแวะมาทานได้เลยครับ